ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลย่อมเป็นผู้ พยาบาลภิกษุไข้ย่อมนี้แลควรเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้ นะคนที่ควรจะรักษาพยาบาลผู้อื่นนั่นเอง นะ มีต้องมีคุณธรรมห้าประการแต่จริงไม่ใช่แต่ผู้อื่นหรอกจะรักษาพยาบาลตัวเองก็ตามจะรักษาพยาบาลผู้อื่นก็ตามใครก็ตามที่เป็นไข้อ่ะ ผู้ที่ควรที่จะ รักษาพยาบาลนั้น จะต้องมีคุณธรรมห้าประการ นี่ในอุปัฏฐากสูตรที่สอง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่นะ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ เอาข้อที่ห้าเลยก็แล้วกันเนี่ยข้อที่ห้าจริงๆท่านอ่านข้อที่ห้าย้อนขึ้นไปก็ได้ เอาเอาข้อนี้เพราะว่ามันจะได้ สอดคล้องกับที่อธิบายมานะไล่ข้อที่ห้าก่อนเลยนะ เป็นผู้สามารถเพื่อชี้แจงให้ภิกษุไข้ สมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมิกถาโดยการอันสมควร เนี่ย เป็นผู้สามารถเพื่อชี้แจงอธิบาย ให้ภิกษุไข้ให้ผู้ที่เจ็บป่วย ตัวเองป่วยก็ตามคนอื่นป่วยก็ตามก็ชี้แจงให้ผู้ที่ป่วยนั่นแหละสมาทานยึดปฏิบัติอาจหารนี่คือแก้วกล้าอาจหาร ร่าเริงด้วยธรรมิกถาร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล ให้แก้วกล้าอาจหาร ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล ในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆนะในการละสิ่งที่เป็นโทษทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าดีร้ายใดๆก็ตาม เนี่ย จะต้องได้อันนี้ ต้องได้ธรรมิกถาโดยการอันสมควรต้องแกล้วกล้าอาจหาญ ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส ไร้กังวล ในการละสิ่งที่เป็นโทษทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่น นะแล้วก็กล้าที่จะเผชิญ นะในการเผชิญกับ สิ่งดีสิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวง นะไม่ว่าจะเหลี่ยมไหนมุมไหนต้องได้อันนี้ ถ้าสามารถทำอันนี้ได้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละ จะเป็นผู้ควรพยาบาลภิกษุไข้ ความจริงมีอยู่คุณธรรมมีอยู่ นะ มีอยู่ห้าประการอะไรย้อนหลังไปนะอันนี้ข้อที่ห้านะที่อาจารย์อ่านเมื่อกี้เนี่ยเป็นผู้สามารถเพื่อชี้แจงให้ภิกษุไข้ สมาทานอาจหาร ร่าเริงด้วยธรรมิกถา โดยการอันสมควรหนึ่งนี่ก็คือธรรมะ ธรรมิกถากถาแปลว่าคำพูดคำพูดที่เป็นธรรมะที่ทำให้เกิดความแกล้วกล้าอาจหาญร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล ในการละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใส กล้าเผชิญสิ่งดีร้ายทั้งหลายทั้งปวง หรือถ้าพูดภาษาง่ายๆละโทษทำประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วก็ การเผชิญกับสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวง นะนั่นน่ะ สิ่งดีสิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวง ละโทษทำประโยชน์แก้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส ไร้กังวลในการละโทษทำประโยชน์ นะแล้วก็เผชิญกับ นะสิ่งดีสิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวง นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละละโทษทำประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นนะ แล้วก็ กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งดีร้ายทั้งหลายทั้งปวง นะกล้าร่าเริงเบิกบาน นะในการเผชิญ สิ่งเลวร้ายสิ่งดีสิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ อันนี้แหละถ้าสามารถทำอันนี้ได้ในสุดยอดเลย จะทำให้หายโรคภัยไข้เจ็บได้เร็วที่สุด พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในอุปัฏฐากสูตร เอาข้อรองลงไปข้อที่สี่ ไม่รังเกียจเพื่อนำออกซึ่งอุจจาระปัสสาวะอาเจียนหรือ นะน้ำลายนะ อันนี้นะก็ไม่รังเกียจ นะไม่รังเกียจ นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ชิงชังรังเกียจเราก็ไม่กลัวไม่กลัวก็ไม่ทุกข์เนาะ เหนี่ยวนำให้คนไข้เป็นตามด้วยก็ดีก็กล้าที่จะทำมันก็สบายใจไร้กังวล นะมันก็ดี อ่าเป็นผู้เมตตาจิตพยาบาลไม่เพ่งอามิตรพยาบาลก็มีเมตตาอุเบกขา นะไม่ได้อยากได้อะไรมันก็ไม่กลัวไม่กังวลอะไรปรารถนาดีไม่มีความกลัวกังวลอะไรมีแต่ความกล้าที่จะดูแลกันอย่างพอเหมาะพอดีมันก็ นะทำให้เกิดความสุขสบายใจขึ้น นะก็ทำให้โรคหายเร็วทั้งผู้รักษาทั้งผู้ถูกรักษา อ่าข้อต่อไปก็ทราบสิ่งสบายและไม่สบาย นำสิ่งไม่สบายออกไปนำสิ่งสบายเข้ามาให้ อันนี้ก็ต้องรู้ว่าอะไรสบายกายอะไรสบายใจ ทราบสิ่งสบายคือสิ่งสบายกายสบายใจ และไม่สบายก็ไม่สบายกายไม่สบายใจ นำสิ่งไม่สบายออกไป สิ่งไหนไม่สบายกายไม่สบายใจให้นำออกไป นำสิ่งสบายเข้ามาให้ สิ่งไหนสบายกายสบายใจก็นำเข้ามาให้ นะนี่แหละจะทำให้ นะรักษาโรคได้ดีที่สุดพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ท่านจึงตรัสว่า อ่าแล้วก็มีอีกว่า ข้อต่อไปกับภิกษุผู้พยาบาล ย่อมเป็นผู้สามารถเพื่อจัดยานะก็สามารถที่จะ ดูแลยาที่เหมาะสมได้จัดสรรยาที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยได้ ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรม ห้าประการควรเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้ธรรมห้าประการเป็นไฉนนี่ก็ไล่มาแล้วนะทั้งห้าข้อ ในข้อสุดท้ายนั้นเป็นไง เป็นผู้สามารถเพื่อชี้แจง ให้ภิกษุไข้สมาทานอาหารร่าเริงด้วยธรรมิกถาโดยการอสมควร นะนี่แหละเป็นตัวที่สำคัญ นะต้องรู้จัก อธิบายธรรมะ ชี้แจงอธิบายธรรมะให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น นะถ้าตัวเองป่วยเองก็ให้ตัวเองผู้อื่นป่วยก็ให้ผู้อื่นป่วย และพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ถ้าเราทำอะไรยังไม่ได้ มันไปช่วยคนอื่นไม่ได้หรอกนะถ้าเรายัง นะล้างกิเลสเราไม่ได้แล้วจะไปพาคนอื่นลดกิเลสมันเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีธรรมะนั้นล้างกิเลสเราได้ตามสมควรเราจึงจะไปช่วยคนอื่นได้ นะมันเป็นผู้สามารถเพื่อชี้แจงให้ภิกษุไข้ นะ สมาทานยึดปฏิบัติ อาจหารแก้วกล้าอาจหารร่าเริงก็ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส ด้วยธรรมิกถาด้วยธรรมะคำพูดที่เป็นธรรมะโดยการอันสมควร อันนี้แหละ นะอาจารย์ถึงบอกว่านะทำให้ ตัวเองหรือผู้ป่วยแก้วกล้าอาจหาญร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลในการละโทษทำประโยชน์ และก็ กล้าเผชิญกับ ในการเผชิญกับสิ่งดีสิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวง นี่ถ้าทำอันนี้ได้ก็โหสุดยอดเลย นะสุดยอดแห่ง นะ ยารักษาโรคสุดยอดแห่งผู้ดูแลที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้น หายได้ดีที่สุดเร็วที่สุด ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ ในคิลานะสูตรว่าการที่ชีวิตจะหายโรคภัยไข้เจ็บได้นั้น นะ นอกจากได้อาหารได้ยาที่สบายแล้วเป็นไงจะต้องได้นะ จะต้องได้ผู้ดูแลที่สมควรด้วยเมื่อกี้นี้อธิบายคุณสมบัติผู้ดูแลที่สมควร นะ อ้าวเรามาดูนะ ว่าถ้าคนไข้จะหายโรคนั้นจะต้องได้อะไร ในคิลานสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อที่สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาคนไข้สามจำพวกนั้น เพราะอาศัยคนไข้ผู้ที่ได้โภชนะที่สบายจึงหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หายนะได้อาหารกายอาหารใจที่ได้แล้วรู้สึกสบายจึงหายจากความเจ็บป่วยนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้เภสัชยา ได้ยา หรือวิธีการที่สบายจึงหายจากอาพาธนั้นหายจากความเจ็บป่วยนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หายนะเห็นไหมเอามาดูข้อต่อไปนะ ได้อุปถาก นะผู้ดูแล อุปถากคือผู้ดูแลผู้รักษาพยาบาลผู้ดูแลนะที่สมควรจึงจะหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หายเห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าก็ตรัส อุปถากสูตรเอาไว้เพื่อที่จะให้เห็นคุณสมบัติของผู้ดูแลที่สมควรนั้นเป็นอย่างไร ผู้ดูแลที่จะทำให้หายจากโรคได้นั้นต้องมีคุณสมบัติอย่างไรห้าประการที่ ได้อธิบายไปแล้วนั้น นะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่ดูแลที่สมควรเนี่ย คุณสมบัติข้อหนึ่งเลยที่สำคัญคือตัวเองเนี่ยต้องใจไร้ทุกข์ใจดีงามแล้วก็ช่วยให้คนไข้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปด้วย แกล้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลในการละโทษทำประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วก็ ในการเผชิญกับ สถานการณ์ต่างๆไม่ว่าดีร้าย อันนี้ก็จะต้องได้ความแกล้วกล้าอาถรรพ์ ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลได้ นะจึงจะทำให้หายโรคภัยไข้เจ็บได้เร็ว นะซึ่งจะสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ นะสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์คือถ้าคนมีความเครียดความกังวลเนี่ยระบบประสาทซิมพาเทติกจะเกร็งตัวบีบความเครียดความกังวลออก นะสั่งให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบความเครียดความกังวลออกพยายามดันออกเลือดลมมันจะไหลเวียนไม่สะดวกเซลล์มันจะเสื่อมของดีจะเข้าไม่ได้ของเสียจะออกไม่ได้เซลล์มันจะเสื่อม นะเราไปดูหลักวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจนก็ได้นะเราไปดูหลักวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจนเราจะเข้าใจ นะในเรื่องของระบบประสาทซิมพาเทติกกับ เรื่องของความเครียดความกังวล เพราะฉะนั้นจะดูแลสุขภาพให้ได้ดีนั้นจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวที่จะต้องเข้าใจเรื่องของจิตใจให้ดี ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้นะสุดท้ายมันจะประสบความล้มเหลว ขณะคนไข้ที่เราทำมาดีสุดๆได้ร่างกายแข็งแรงมาสุดๆเลยนะได้สมดุลร้อนเย็นซึ่งมีฤทธิ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ สมดุลร้อนเย็นด้านวัตถุนี่เราวิจัยออกมาแล้วมีฤทธิ์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ส่วนด้านจิตใจนี่มีฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยอันนี้มีงานวิจัยในระดับปริญญาเอก ทั้งของอาจารย์ทั้งดอกเตอร์นิตยาพร นะแล้วก็สอดคล้องกับงานวิจัยหลายๆอัน มีงานวิจัยชัดเจนและตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง นะใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ นะเพราะฉะนั้นใหญ่ที่สุดคือใจที่เหลือก็ นะเป็นรองประธานเลขาเหรัญญิกสมาชิกไปนะแต่ใหญ่ที่สุดคือประธาน ใจเป็นประธานจิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรื่องจิตใจนี่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น งานวิจัยเราชัดเจนนะเจอเรื่องนี้ชัดเจน สอดคล้องกับงานวิจัยหลายๆชิ้น นะจากวิชาการหลายๆชิ้นเช่นเดียวกัน นะเรามาดูสภาวะทางใจ นะสภาวะทางใจ เพราะถ้าไม่เรียนรู้อันนี้ให้ชัดเจนคนจะไปมุ่งเอาแต่วัตถุแล้วไม่เอาใจที่ไร้ทุกข์ที่ดีงามเนี่ยสุดท้ายจะพ่ายแพ้ในการรักษาโรคทุกโรครวมทั้ง แก้ปัญหาเรื่องร้ายทุกเรื่องก็พ่ายแพ้ไปหมด แต่ถ้า เข้าใจนี้แจ่มแจ้ง นะจะสามารถชนะได้ ต้องเข้าใจสิ่งนี้ให้แจ่มแจ้งแล้วจะชนะได้ นะ การทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกเพื่อต่อสู้ภาวะตึงเครียด นะระบบประสาทซิมพาเทติกจะต่อสู้ภาวะตึงเครียดดังนี้ เพิ่มความดันเลือด นะทำให้หัวใจเต้นเร็วและแรง นะเพิ่มอัตราการเกิดเมตาบอลิซึมการเผาผลาญอาหารของเซลล์ทั่วร่างกายเห็นไหม พอมีความตึงเครียดความกลัวกังวลหวั่นไหวขึ้นมาเนี่ย พลังชีวิตจะ ผลิต จะสั่งให้ร่างกายของเรานั้นผลิตพลังงานขึ้นมา อย่างมากเลยแล้วไปเกร็งตัวนะบีบเอาความเครียดความกังวลออกเนี่ยดันออกทำให้หัวใจเต้นเร็วแรงหัวใจก็ต้องเกร็งตัวแรงเต้นเร็วแรงเนี่ยเพื่อที่จะไปเกร็งตัวบีบเอา บีบแล้วก็ดันเอาความ ทุกข์นั้นออกไป นะนี่คือสัจจะอย่างนี้ นะเขาทำหน้าที่ของเขาอย่างนี้ นะ โอ้โหมันก็เลยเคยไหมเวลาเครียดๆมากๆตึง แข็งปวดไปตามร่างกายหมดเลยเคยไหมนั่นนะเครียดมากๆปวดตึงไปหมดเลยมันเกร็งตัวมันเกร็งตัวแล้วก็ดันเอาทุกข์นั้นออกนะ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นะ นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่าความเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นในร่างกายจะทำให้ภูมิต้านทานไม่ดี ระบบประสาทในร่างกายจะ ส่งคำสั่งจากต่อมใต้สมองไปถึงต่อมหมวกไตให้สร้างฮอร์โมนขึ้นมาสองตัวตัวหนึ่งคือคอร์ติซอลอีกตัวหนึ่งคืออะดรีนาลีน นะคอร์ติซอลกับอะดรีนาลีนเนี่ยนะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ อะดรีนาลีนจะทำให้ความดันโลหิตสูงหัวใจเต้นแรงขณะเดียวกันคอร์ติซอลจะทำให้เซลล์อึดแล้วเซลล์ก็เหี่ยวลงคือหมดเรี่ยวหมดแรงภูมิต้านทานจะลดลง เห็นไหมว่าชีวิตนี่จะทำให้ร่างกายนั้นผลิตพลังงานอะดรีนาลีนหลั่งออกมาจะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตพลังงานอย่างมากแล้วมาทำอะไรมาเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ใจนั้นออก มาเกร็งตัวมันก็เลยเซลล์อึดเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ใจออกแล้วพยายามที่จะดันออก เลือดลมจะไหลเวียนไม่ได้ของดีจะเข้าไปเลี้ยงเซลล์ไม่ได้ของเสียออกไม่ได้เซลล์เสื่อมทันทีเลยภูมิต้านทานจะลดลงทันทีเลย นี่คือสัจจะอย่างนี้ แล้วเอาไปใส่อะไรเข้าไปก็ไม่ถูกเพราะจุดที่ผลิตพลังงานเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษจุดที่ เลือดลมไหลเวียนไม่ได้หมดแรงกลายเป็นเย็นเกินมันมีพิษร้อนเกินตรงผลิตพลังงาน เย็นเกินตรงหมดแรง แล้วก็ตรงเลือดลมไหลเวียนไม่ได้แล้วร้อนเย็นตีพันไปพันมาพันไปพันมา นะพอร้อนที่สุดก็ตีกลับเป็นเย็นเย็นที่สุดก็ ชีวิตก็ตีกลับเป็นร้อนอีก เย็นมากชีวิตก็ผลิตพลังงานมาสู้ความเย็นเกินอีกเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษอีกโอ้โหมันเลยซ้อนไปซ้อนมา มีทั้งร้อนเกินเย็นเกินพันไปพันมาพันไปพันมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ใส่อะไรเข้าไปก็ไม่ถูก ใส่อะไรเข้าไปก็ไม่ถูก ใส่อะไรเข้าไปมันก็เอาไปใช้ไม่ได้ ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปจะเป็นพิษทั้งหมด ถ้าใจเป็นพิษ ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปจะเป็นพิษทั้งหมดถ้าใจเป็นพิษมันน่ากลัวนะ ใจเป็นพิษนี่ทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวเขาจะเป็นพิษทั้งหมด เพราะไอ้ตัวที่สมดุลจะไม่สมดุลทันที ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปจะเป็นพิษทั้งหมดยกตัวอย่างที่อยู่ในตัวเรา สิ่งที่อยู่ในตัวเรา ยกตัวอย่างง่ายๆเลยตัวที่อยู่ในตัวเราถ้าเป็นประเด็นสมดุลร้อนเย็นเมื่อกี้เนี่ยพิษร้อนเกินกับเย็นเกินนั่นก็เป็นพิษอยู่แล้วที่กล้ามเนื้อต้องเกร็งตัวบีบออกแล้วพยายามดันออก แล้วมันจะมีซ้อนเข้าไปอีกว่า ไอ้ตัวที่เป็นประโยชน์อยู่เดิมจะกลายเป็นพิษทันทีเหมือนกันตัวเดิมที่มันสมดุลกันมีธาตุร้อนธาตุเย็นที่สมดุลกันในร่างกายของเราเวลาร่างกายผลิตความร้อนที่มากขึ้นเป็นไงธาตุร้อนที่เคยพอดีเป็นไงมันจะกลายเป็นร้อนเกินทันทีใช่ไหม ผลิตเซลล์เราผลิตความร้อนขึ้นมามากเกินธาตุร้อนที่มันพอดีมันก็กลายเป็นร้อนเกินทันทีเลยกับเซลล์ที่มีกรดมีความร้อนเพิ่มขึ้นก็กลายเป็นพิษทันที ส่วนธาตุเย็นที่พอดีในร่างกายของเราพอมีตีกลับเป็นเย็นเกินเป็นไงมันก็ไปทำลายตรงตีกลับเป็นเย็นเกินนี่กลายเป็นเพิ่มพิษทันทีใช่ไหม เนี่ยมันจะเพิ่มพิษกันทันทีเลย ธาตุร้อนที่พอดีพอมีเรามีกรดมีความร้อนที่มากเกินมันก็ไปเติมกันกลายเป็นพิษทันทีเลยไอ้ที่พอดีกลายเป็นพิษเลย ไอ้ไอ้ตัวที่เย็นเกินไอ้ที่เย็นพอดีแล้วอ้าวธาตุเย็นที่เย็นพอดีแล้วมันมีเย็นเกินไปปุ๊บมันก็เป็นพิษทันทีเลย เห็นไหมสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายก็จะกลายเป็นพิษทันทีเลย กล้ามเนื้อก็ต้องไปเกร็งตัวบีบออกหนักกว่าเดิมอีกพยายามดันออกเลือดลมไหลเวียนไม่ได้แย่เลย ตีกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไข้สันนิบาตที่แก้ยากมาก นะแก้ไม่ทันก็เสียชีวิตเลย อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละมันพันไปพันมาอย่างเงี้ย จิตใจนี่สำคัญที่สุดเลยภูมิฐานลดเลย นะเหมือนที่จะเล่าให้ฟังนี่มีผู้ป่วยจำนวนมากที่เป็นเช่นนั้น ภูมิฐานลดทันทีเลย ตรงกันข้ามถ้าเราสามารถ สามารถลดความเครียดได้ภูมิฐาน จะเพิ่มภูมิฐานให้ร่างกายเนี่ยตรงกันข้ามเลยลดความเครียดได้ปุ๊บภูมิฐานขึ้นลืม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 เลยเหมือนที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ กำจัดความกลัวกังวลหวั่นไหวได้นี่นะ นะมีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลในการละโทษทำประโยชน์และเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าดีร้ายโอ้โห นะภูมิฐานขึ้นลืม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 เลย นะแล้วก็ทำสมดุลร้อนเย็นเข้าไปสมดุลเหตุการณ์เข้าไป โอ้สุดยอดที่สุดเลยภูมิฐานขึ้นลืมลืมเลย นี่คือสุดยอดของ ยารักษาโรคที่เร็วและแรงที่สุดในโลกมีฤทธิ์แรง นะเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเลยนะเมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บคือด้านร่างกายหรือมีฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยเมื่อเทียบกับด้านวัตถุ อันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย อาจารย์เจอคนไข้อย่างนี้มันเยอะเลยมั่นใจว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้นถูกต้องแล้ว นะสอดคล้องกับหลักวิชาการนะของแต่ละแผนแต่ละแผน นะของนักวิชาการที่วิจัยออกไปเพราะจิตวิญญาณเนี่ยสำคัญมากทำควบคู่กับวัตถุ จิตวิญญาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยทำควบคู่กับวัตถุที่ถูกตรง โอ้โหก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย อย่างเงี้ยก็จะมีฤทธิ์มากที่สุดในการ ลดโรคภัยไข้เจ็บนะแล้วก็ทำให้แข็งแรงอายุยืน นะ จะไปสอดคล้องกันนะจะสอดคล้องกัน นะพระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎก เล่มที่ยี่สิบเก้า ข้อที่เจ็ดร้อยสี่สิบ ว่าด้วยภัยและความขลาดกลัว นะ ชื่อว่าความขลาดกลัวในความกลัวในคำว่าและไม่หวั่นไหวในเพราะความขลาดกลัวนะ ก็คือสามารถที่จะกำจัดความขลาดกลัวได้กลายเป็นความกล้าได้ก็จะไม่หวั่นไหวแต่ถ้าเมื่อใดชีวิตขลาดกลัวก็จะหวั่นไหว อันนี้ก็คือความขลาดกลัวนี่คือความหวั่นไหว ของชีวิตแต่ถ้าความกล้าเนี่ยมันจะไม่หวั่นไหว นะ ความว่าภัยก็ดี ความขลาดกลัวก็ดี โดยอาการก็อย่างเดียวกัน นะภัยความขลาดกลัวโดยอาการก็อย่างเดียวกัน นะก็คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วว่าความขลาดกลัวเนี่ยมัน มันเป็นทุกข์ใจ แล้วมันนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ นะมันเป็นทุกข์ใจโดยนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ ท่านจึงตรัสว่าภัยก็ดีความขลาดกลัวก็ดีโดยอาการก็อย่างเดียวกัน นะเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะตรงปฏิจจสมุปบาทจะรู้ว่าความขลาดกลัวนั้น ทำให้เกิดภัยทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล นะซึ่งเป็นความละเอียดลึก